ถ้าอยากกำจัดมือที่สามให้คุณทำแบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำข้อแรกครับให้คุณหยุดส่องเขานะครับไม่ว่าจะแฟนคุณหรือว่ามือที่สามครับโดยเฉพาะมือที่สามนะครับเพราะคุณยิ่งส่องจิตคุณยิ่งตกนะครับคุณยิ่งส่องนะครับคุณจะยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับคุณยิ่งส่องคุณยิ่งฟุ้งซ่านเพราะเวลานะครับในด้านของจิตวิทยานะครับเวลาเราส่องใครนะครับเราจะเอาชีวิตตัวของเราเนี่ยไปเทียบเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราจะกดให้ตัวเองต่ำกว่าอยู่เสมอแล้วก็ชูเขาให้สูงขึ้นครับ เพราะถ้าเกิดคุณไปส่องนะครับคุณก็ยิ่งรู้สึกจิตตกยิ่งรู้สึกเศร้านะครับแฟนของคุณก็จะรู้สึกสัมผัสได้นะครับว่าทำไมอยู่กับคนคนนี้แล้วไม่มีความสุขเลยมีแต่ความฟุ้งซ่านนะครับมีแต่ความเศร้านะครับเดี๋ยวสักพักนะครับคุณก็จะไปกดดันแฟนคุณนะครับยิ่งจะผลักให้เขาเนี่ยไปหามือที่สามโดยที่มือที่สามเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาแค่ทำสวยๆมือที่สามเขาใช้ความบ้าของคุณเองเนี่ยเป็นอาวุธที่ทำร้ายตัวคุณเองมาทิ่มแทงตัวคุณเองครับข้อสองครับทำตัวให้คาดเดาไม่ได้เพราะอะไรครับมือที่สามเขาส่องคุณอยู่แน่นอนนะครับแล้วเขานะครับจะพยายามยั่วคุณนะครับ จะทำทุกวิถีทางที่จะยั่วให้คุณระเบิดเพื่อจะผลักคนกลางนะครับคือแฟนคุณเนี่ยไปหาเขาโดยที่เขาอะไม่ได้ลงมือลงไม้อะไรเลยนะครับเขาใช้แค่จิตวิทยาต่ำๆของเขานะครับ คือเขาจะโพสต์รูปที่มีความสุขกับแฟนคุณเอ่อหรือไม่ก็โพสต์แคปชั่นที่แบบว่าทำให้คุณเนี่ยอยู่ไม่ได้เดี๋ยวคุณก็จะระเบิดออกมานะครับแต่ ให้คุณนะครับช็อกสมองมือที่สามนะครับโดยการที่คุณอ่ะไม่มีปฏิกิริยาอะไรออกไปทั้งสิ้นนะครับและในทางกลับกันครับคุณมีแต่โพสต์มีความสุข สบายสวยไปทำสวยชีวิตดี มีความก้าวหน้าในการงานได้เงินเยอะขึ้นชีวิตดีขึ้นกินหรูอยู่ดีมีความสุขกับแฟนคุณหรือไม่มีก็ได้ถ้าแฟนคุณไม่อยากให้ถ่ายก็ไม่เป็นไรทำตัวเองอย่างเดียวแต่อย่าให้มือที่สามมาจับได้นะครับว่าคุณมีปฏิกิริยา หรือว่าคุณน่ะรู้สึกแย่นะครับในการที่แฟนคุณไปมีคนอื่น การทำแบบนี้นะครับมันจะช็อกสมองของมือที่สามทำให้มือมือที่สามเนี่ยไปไม่เป็นเพราะว่าคิดว่าการที่มันโพสต์แย่คุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยระเบิดออกมาทำให้คุณเป็นผีบ้า แล้วก็ไปทะเลาะกับแฟนคุณไล่แฟนคุณเนี่ยไปหามือที่สามเองข้อที่สามครับให้เราใช้เทคนิคนี้นะครับเมื่อเราใช้สองเทคนิคแรกนะครับ ให้ใช้เทคนิคที่สามนะครับคือให้คุณน่ะซื้อนาฬิกาให้แฟนคุณหนึ่งเรือนนะครับต้องให้แน่ใจนะครับว่าเป็นยี่ห้อที่เขาชอบแล้วเขาจะใส่นะครับหลังจากนั้นก็ให้รอสัก สามสี่ อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งให้แน่ใจนะครับว่าแฟนคุณเนี่ยเอานาฬิกานี้มาใช้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณ โพสต์นะครับรูปนาฬิกาแบบเดียวกันเพราะเวลาคุณซื้อคุณซื้อเหมือนกันสองอันไงนะครับแต่ว่าคุณไม่ต้องแบบบอกแฟนคุณว่าคุณซื้อมาสองอันบอกว่าโอเคให้เขาในโอกาสอะไรก็ได้หนึ่งเรือนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเรามั่นใจว่าเขาใส่แล้วนะครับให้คุณน่ะใส่นาฬิกา ชนิดเดียวกันนะครับ กับที่ซื้อให้แฟนเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปแกล้งให้เห็นนาฬิกาแล้วก็โพสต์นะครับมือที่สามมันมาส่องแน่นอนนะครับ แล้วให้คุณแคปชั่นไปนะครับ นาฬิกาคู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหนหนอ มือที่สามนะครับมาส่องคุณแน่นอนนะครับพอมันส่อง มันก็จะคิดว่าอ้าวทำไมต้องซื้อนาฬิกาคู่มาใส่ด้วยกัน เดี๋ยวมันจะไปวินคนกลางนะครับ คราวนี้ครับแทนที่คุณจะระเบิดนะครับ มันจะระเบิดเอง แล้วมันจะผลักคนกลางมาหาคุณเองครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหามือที่สามนะครับ อยากจะขจัดมือที่สามนะครับ อยากจะวางยาพิษมือที่สามให้มันสิ้นซากไปนะครับ คุณแนะนำมาลงคลาส Dark Poison นะครับ ยาพิษขจัดมือที่สาม อย่าปล่อยให้มือที่สามนะครับ เป็นตัวที่ถ่วงดุลชีวิตคุณอยู่นะครับ อย่าปล่อยให้มือที่สามแย่งเงินแฟนคุณนะครับ เอาไปใช้นะครับ เงินพวกนี้มันสมควรจะเป็นของคุณของลูกคุณนะครับ จัดการด่วนนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับ สามารถปรึกษาครูได้เบื้องต้นฟรีนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูนะครับ แตะลิงก์นะครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ